โอ้กินไปละกินไปละ
แม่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 
ไหม
ไปไหนเนี่ย
ทิ้งขยะอะเต้
หิวอะไรปะ
แต่หิวอยู่
เดี๋ยวหนูจะทำให้กินกินปะ
ทำอะไรอะ
เยลลี่ในหลอด งง รอกิน
เยลลี่ในหลอด
เยลลี่แบบวุ้นในหลอดอะน้ำเปล่า ผงวุ้น พักไว้สิบนาทีตั้งไฟ คนไปเรื่อยๆใส่น้ำตาล ต่อไปเราก็จะรองพื้นในแก้วนะครับ โอเคนำไปใส่ตู้เย็น เอาละครับเดี๋ยวเรามาเทสีกันเลยนะครับผม สีส้ม สีเขียว ว้าวแข็งแล้วนี่ครับเราก็ได้พื้นฐานมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวหลอดตักลงไป ได้แล้วครับผมเดี๋ยวเราวุ้นกรอกเอาวุ้นที่เคี่ยวนะครับใส่ลงไปในสี มาครับเดี๋ยวเราเริ่มหยอดกันเลยสีเขียว สีส้ม
ตกกระจับ
ตกใจ เออแม่หยอดปะ
เออเอาเลยหยอดเลย
เอา เอาลองลองลองสีแดงสีแดงนะ พอพอพอไปรอกินไปรอกิน เรียบร้อยครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเสร็จหรือยังว้าว เฮ้ยใช้ได้นะใช้ได้นะ เดี๋ยวชิมก่อนเลย อือหือ อือหือ ไป มาจ้า นี่
อะไรอ่ะไม่มาสักที
ก็กว่าจะเสร็จเนี่ยโอ้โหมันก็นานหน่อยนี่ มาไกลฮะ แม่เอาน้ำแดงไปนะอ่ะ
กินยังไงอ่ะ
แต่ดูด ปึ๊บแล้วก็เอาใส่ปลั๊กแล้วก็บีบไป ดูด
อือ
บีบดูดไหมเดี๋ยวบีบปล่อยบีบปล่อยเนี่ย มาแล้วเอาดึงโชว์โอ้โหไม่โชว์เลยอะ โชว์มันยาวหน่อยเลยครับ อืมเนี่ย อืม
หอมดีจังเลยเทล
นี่
อ๋อ อ๋อกินไปละกินไปละ
สำเร็จนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสวัสดีครับ